ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับอ่ะวันนี้เราจะมารีวิวเป็นเจ้า Zid Unique นั่นเองนะครับ เป็น passive ที่น่าจะเหมาะกับมันที่สุดแล้วนะครับ ไม่เรียก passive สิเรียกเป็น trait นะฮะเอออ่ะแล้วก็ Triple S สองช่องด้วยเอาจริงมันจะเป็น สาม ช่อง ถ้าตีช่อง สาม ไม่แตก แต่ว่าตีแตกก็เลยกลายเป็น สอง ช่องแทนนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าทำไม เอ้ยทำไมพี่ไม่ทำที่เป็นสามช่องไปเลยอ่ะมันไม่ติดนะครับ มันก็เลยแตกนั่นเอง อ่ะนี่เลยนะครับสำหรับซิดนะครับ ส่วนตัวพี่แนะนำให้เราหา unique เท่านั้น แล้วก็วิธีการหาของมันคือการลงอีเวนต์ฮาโลวีนให้จบ ห้าสิบ wave นั่นเองนะครับ ถามว่าไม่จบ ห้าสิบ wave มีโอกาสได้ไหม เหมือนจะมีแต่ว่าไม่โคตรจะน้อย หรือว่าไม่มีโอกาสได้เลยก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ลงยังไงให้ได้ง่ายๆ คือการใส่ตัวละครที่มี skin หรือว่าเป็นตัวละครของอีเวนต์ฮาโลวีนเท่านั้นนั่นเองเนาะอ่ะนี่เลยไม่ว่าจะเป็น skin กัตเมเรียวดัสอ่ะพวกเซบงเซเบอร์กิลกาเมสทัตสึมากิลอหรือว่ารีฟานะครับ พวกนี้จะ boost ยี่สิบห้าหมดเลยเนาะสำหรับระดับ Legend อ่ะส่วนระดับ Epic เนี่ยมัน boost แค่ห้านะครับ อันนี้ก็เหมือนเอาไปชดเชยสำหรับคนที่อาจจะขาดนิดๆหน่อยๆนะครับเออเนาะตรงนี้ก็ใส่ boost ได้ครบร้อยแล้วก็พี่ร้านร้านพี่รับฟาร์มอยู่นะครับ ตอนนี้พี่เปิดร้านแล้วนะ ก็คือรับฟาร์ม candy อยู่นะครับ ใครสนใจก็ทักมาในแฟนเพจหรือว่า Discord ได้ราคาพี่ก็น่าจะเด้งให้ดูตอนโฆษณาตอนนี้นะครับเออเนาะตรงนี้นะครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า stat Shadow เป็นยังไงนะครับ ก็คือที่เป็นได้สองช่องอย่างที่บอกอ่ะนิ้วนิ้วนะครับ นิ้วที่จะไปรีวิววันนี้ก็คือลดเวลา เจ็ดจุดแปด ลดระยะ ห้าจุดห้า นั่นเองนะครับตัวละครนี้สำหรับนิ้วที่เหมาะสมที่สุดเลยคือการลดระยะลดเวลานะครับอ่ะแล้วไม่ก็เป็นลดระยะแล้วก็บวก damage เท่านั้นอ่ะนี่ก็จะเป็น stat Triple S ที่เราเห็นนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะครับลด สิบจุดสาม นั่นเองก่อนหน้านี้มันจะเป็น สิบเอ็ดจุดแปด ถ้ามันติดแต่ตอนนี้มันแตะนะครับก็เลยอดดูแบบซิดแบบสุดเนาะเออที่ไม่ได้พวกนี้ไม่ได้ซื้อนะครับไป สุ่มหามาได้สำหรับวิธีการหาที่เป็นพี่น่าจะทำคลิปไปแล้วนะครับเออเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเทคนิคอีกทีนึงสำหรับการหาที่เป็นแบบง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นสายฟรีด้วยนั่นเองแล้วก็อยู่ที่ดวงเหมือนกันนะ แล้วก็ซิดเนี่ยข้อดีของมันนะครับก็คือเป็นตัว True Damage ที่ไม่มีตัวอะไรกันได้เลยนอกจาก Armor นะครับอ่าเป็นบอสเออเป็นพวกมอน Armor เนื่องจากว่าซิดมันตีเป็นค่ายท้ายจะเป็น Full เอ วี พวกเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งก็คือถ้าเจอตัวต้านธาตุ Dark มันก็จะตีเบาลงด้วยนั่นเองนะครับข้อดีคือการที่มันตี True Damage เนี่ยมันจะสามารถตีตัวน้ำแข็งเข้านะครับตีตัวเหมือนจะเลือดเหลืองเข้าด้วยถ้าไม่ใช่ armor นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเหมือนอูซบหรือเปล่าเนาะอ่ะตรงนี้เดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูแต่ว่าแต่ที่พี่ดูดูมาเหมือนจะไม่เข้าเหมือนกันนะตรงนี้นะครับข้อเสียของมันอีกหลักๆอีกอย่างหนึ่งคือไม่มี boost ร้อยนอกจากกีฟีดกับพวกโอชิแล้วก็เป็นบรูคอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเป็นซากุระเนาะมันจะไม่มี boost อย่างอื่นเลยนอกจาก boost พวกนี้นั่นเองนะครับอ่ะตรงนี้ แล้วก็เอ่ออย่าลืมนะครับว่าโอชิเนี่ยจะ boost ทับกับเจ้าซากุระนั่นเองอ่ะมันจะทับกันนะจากที่ไปลองมานะครับมันทับกันเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วตัวที่สามารถ boost damage เจ้าซิดได้จะมีแค่สองตัวนะครับอ่าเรียกเป็นเรียกเป็นสามตัวแล้วกันก็จะสี่ตัวอ่ะเพิ่มเป็นสี่ตัวไปเลยอ่ะก็จะมีเป็นไอดอลนะครับกีฟีดนะครับซากุระแล้วก็เป็นเจ้าบรูคนั่นเองนะครับจะมีแค่สี่ตัวนี้บรูคคือตัวไหนนะครับบรูคจะได้จากอีเวนต์ฮาโลวีนเมื่อปีที่แล้วนะครับเออถ้าใครยังมีอยู่ก็โชคดีไปนะครับน่าจะเล่นคู่กับซิดได้นะครับถ้ามันมีตังพอนะโอเคนะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวพี่จะตัดตอนที่ฟาร์มเงินเสร็จแล้วก็พร้อมทำกีฟีดเลยแล้วกันนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเรื่องด่านเราจะไปรีวิวในด่านสักด่านหนึ่งในนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดกันไปอีกทีหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เงินก็น่าจะพอแล้วนะครับ <laughs> เอารีฟารับต้นเกมไว้นะ อ่าน่าจะเห็นกันแล้วว่ามีวางซิดนิดหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ base damage ต้นของเจ้าซิดกันก่อนนะครับว่า damage มันเท่าไหร่เนาะอย่างที่ทุกคนเห็นกันแล้วนะครับไม่มี buff นะครับอันนี้จะเป็น Triple S ยี่สิบเอ็ดจุดสามอย่าลืมนะครับแล้วก็เป็น part unique เนาะ damage อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม นะครับถ้าอยากให้ได้มากกว่านี้จำเป็นจะต้องใช้ Triple S ที่ดีกว่านี้นะครับสำหรับ base damage ต้นตี ห้าจุดสอง วิมีนิ้ว เจ็ดจุดแปด นะครับก็เลยตี ห้าจุดสอง วิแล้วก็เป็น part unique ที่ลดเวลาการโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะครับระยะอยู่ที่ สิบแปดจุดสาม เพราะว่าโดนนิ้วลดระยะไป ห้าจุดห้า นั่นเองอันนี้อย่าลืมนะครับขั้นแรกของมันอัพอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับวางตั้งแต่ขั้นแรกใช้ราคาทั้งหมด สองพันสามร้อย แล้วก็ตีสามฮิตนั่นเองนะครับ อ่ะมันจะตีสามฮิตจนถึงขั้นที่สามนะครับนี่ขั้น Shadow Strike ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราดูเอฟเฟกต์การโจมตีมันสักนิดหนึ่งนะครับนี่มันตีสามฮิตนะปึ๊บอย่างนี้นะครับปั่นแบบนี้สามฮิตนะครับสามฮิตตั้งแต่เริ่มถือว่าดีนะครับเริ่มต้นได้ดีนะตรงนี้นะครับ อัพจนถึงขั้นที่สามนะครับขั้นที่สามจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็น Shadow Strike นะครับราคาที่ เจ็ดพัน นะครับ damage เพิ่มขึ้นระยะเพิ่มขึ้น speed เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับตีช้าลงเหมือนกันเนาะแต่ว่าตีแรงขึ้นด้วยนั่นเอง รูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนนะครับตัวนี้ขั้นนี้จะเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละครสิขั้นนี้จะตีทั้งหมดสองฮิตนะครับเปลี่ยนจากสามฮิตเป็นสองฮิตเนาะยังไม่ตีแอร์นะครับนี่เลย ก็ถือว่า ดี พี เอส ดีใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่มี boost บอกไว้ก่อนนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาจะบูเราเราจะมาดู boost ร้อยทีหลังนะครับ ถึงตัวเองลิ้นพันจริงนะครับขออภัยอ่ะอัพไปเรื่อยจนถึงขั้นที่หกนะครับอ่ะก่อนขั้นที่หกก็คือขั้นที่ห้าเนี่ย อ่ะอัพอัพในขั้นที่หกอ่ะเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับอัพในขั้นที่หกรูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปเป็น I am Atomic นะครับแล้วก็สามารถ ตีแอร์ได้นะครับนี่เลย damage เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับจาก ห้าแสนหกหมื่นสองพัน เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น นะครับแล้วก็ตีจาก ห้าจุดเก้า เป็น แปดจุดเก้า นั่นเองอันนี้ตีเร็วเพราะว่ามีนิ้วนะครับแล้วก็เป็น part unique อย่าลืมนะครับเน้นย้ำอีกทีหนึ่งเนาะระยะเพิ่มไปเกือบประมาณแปดเลยนะครับอ่ะเพิ่มไปเยอะมากนะมันเพิ่มไปน่าจะเออเพิ่มไปแปดแหละนี่เลยนะครับ รูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนเป็น Full เอ โอ อี แล้วก็ตีแอร์ด้วยนั่นเองนะครับในขั้นหลังๆก็จะไม่เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วนะครับ damage จะเพิ่มอย่างเดียวหลังจากการอัพแล้วก็ตีเร็วขึ้นระยะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองอ่ะอัพไปเลยนะครับ ขั้นสุดท้ายนะครับตีอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น นะครับ speed อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ ระยะอยู่ที่ สี่สิบ นั่นเองนะครับทุกคนน่าจะเห็น stat ต้นไปแล้วเนาะนี่เลยก็จะประมาณนี้นะครับเอฟเฟกต์ก็ถือว่า เบียวใช้ได้เลยนะครับตีเร็วมากนะครับสำหรับพี่รู้สึกว่ามันตีเร็วมากสำหรับ damage ขนาดนี้แล้วก็เป็น True Damage ด้วยนั่นเองเนาะ นี่เลยนะครับ I am Atomic นะครับเดี๋ยวเรามาดู boost ร้อยกันนะครับว่า damage มันจะพุ่งขึ้นขนาดไหนเลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะก็มันดูง่ายๆคือเอาไปคูณสองเนาะ damage ที่ สามล้านหนึ่งแสนสองหมื่น นะครับถ้วนอ่ามันจะมีเศษอยู่แหละแต่ว่าเราไม่เห็นนะครับแล้วก็ท่านี้ตีสามฮิตลืมบอกไปนะครับท่า Full นี่ตีสามฮิตนะ อ่าแล้วก็พี่ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้จะ broken ในหอมากๆนะครับใน Infinite Castle ถ้าเล่นคู่กับอูซบอีกนะครับก็คือ broken ขึ้นไปอีกนั่นเองเนาะบอกเลยว่าโกงมากๆนะครับสำหรับพี่ที่พี่รู้สึกว่ามันโกงนะอ่านี่เลยประมาณนี้นะครับ อ่าแต่ข้อเสียคือมันต้อง boost แค่กีฟีดกับโอชิเท่านั้นอ่าเดี๋ยวเรามาลองวางโอชิเพิ่มนะครับว่า damage มันจะเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับขั้นแรกก็เปลี่ยนจากหนึ่งเพิ่มมาอีก แปดหมื่น นะครับ แปดหมื่น เลยนะแล้วก็อัพไปอีกนะครับอ่านี่ก็กลายเป็นเพิ่มมาอีก สามหมื่น นะครับอ่ะก็ประมาณแสนกว่านะครับอัพแค่สองขั้นเนาะอัพไปขั้นหนึ่งนะครับเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จาก สามล้านหนึ่งแสน เมื่อกี้ สองหมื่น หรือ ห้าหมื่น อ่ะพี่ลืมแล้วนะครับกลายเป็นอ่า สามล้านสองแสนแปดหมื่น นะครับอ่ะบอกเลยว่าโอชิมีผลกับเจ้าซิดมากๆนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวไหน boost damage ได้นอกจากตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ damage ที่โดยโดยรวมนะครับอยู่ที่ สามล้านสามแสนห้าหมื่น บวก buff คีฟีดกับโอชิแล้วนั่นเองนะครับนี่เลย อ่าถ้าจะ buff ให้สุดกว่านี้ก็ต้องเอาบลูกับเจ้าอุราฮาระมามันจะเห็นประสิทธิภาพของตัวละครมากที่สุดแต่ว่า อย่างที่บอกนะครับว่าตัวละครนี้มันเฉพาะทางจริงนะครับแล้วก็ ส่วนตัวพี่แนะนำให้หา unique เฉพาะคนที่ชอบแล้วก็คนที่ไต่หอเท่านั้นนะครับตัวนี้ unique ถามว่าหาควรหาใน ไอ ดี แบบไหนคือ ไอ ดี ที่มีกายภาพกับเวท unique อยู่แล้วนั่นเองนะครับจะเป็นพวกตัวละครฟรีก็ได้เป็นเซลล์ unique เป็นเป็นเจ้า เอ่อพี่ลืมชื่อเฉยเลยกอนนะครับเออเป็นกอน unique ก็ได้หรือว่าจะเป็นตัวอื่นที่มีเวทกับกาย unique แล้วก็ดีนะครับถ้าเราหาเป็น unique ตัวนี้ก็จะช่วยในด้านในด้าน gameplay ที่เล่นในหอนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้ามาเล่นในมาเล่นในโหมดปกติพี่ก็ยังแนะนำให้หาตัวอื่นอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันจะเล่นยากเนาะมันไม่มีตัวไหนบูได้นอกจากกีฟิสกับพวกโอชิหรือว่าเป็นพวกตัวทางเลือกอีกทางหนึ่งนั่นเองนะครับมันจะไม่สามารถ buff จากเออร์วินหรือรีฟาได้นะครับก็ต้องรอดูว่า patch หน้าจะเป็น relic ของมันเองหรือว่าจะเป็นเอ่อเป็นตัว buff ของมันเองมาเลยหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูเนาะราคาโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เอ้ยไม่ใช่ เจ็ดหมื่น หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อย นะครับถ้าเอ่อหนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อย นะครับเออเนาะอ่ะเมื่อกี้จะพูดผิดแล้วขออภัยนะครับ เออนี่นะครับตีแอร์ Full เอ วี ตีสามฮิตถือว่าดีมากๆแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับสำหรับพี่รู้สึกว่าไม่แพงเลยถ้าได้ damage ขนาดนี้แล้วก็เป็น True Damage ดี พี เอส เฉลี่ยนะครับ ดี พี เอส เฉลี่ยบอกเลยว่าตึงมากเอาจริงถ้าเราไม่มีนิ้วนะครับมันจะตีอยู่ที่ประมาณแปดวิเศษนะครับถ้าไม่มีนิ้วนะแต่ถ้ามีเนี่ยมันก็ตีตามที่เราเห็นเลยนะครับก็คือ เจ็ดจุดสี่ วิ แล้วก็ถ้าเราได้นิ้วไม่ใช่ได้นิ้วสิได้ Triple S ที่ดีกว่านี้ก็จะตีแรงกว่านี้นะครับ ดี พี เอส โดยเฉลี่ยหลังจาก full buff แล้วอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นสองพัน นะครับบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับถ้าไม่ buff นะครับถ้าไม่ buff พี่จำเลขไม่ค่อยได้แล้วเหมือนจะ หนึ่งจุดห้าสาม เอ็ม หรือเปล่านะครับถ้าจำผิดขออภัยเนาะถ้าไม่ buff นะครับ ดี พี เอส เฉลี่ยจะอยู่ที่ สองแสนหกพัน นะครับเออโดยทั่วโดยเฉลี่ยนะครับเออไปง่ายเลยนะหารเอาล้านห้าไปหาร เจ็ดจุดสี่ นะครับก็จะได้เป็น ดี พี เอส ของมันมา วิธีการหา ดี พี เอส หรือ Damage per second ก็คือนำพลังโจมตีของมันมาหารกับเจ้าเวลาโจมตีนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Cid Arcano Unique ที่เป็นสองช่องนะครับเป็นสองช่องที่น่าจะสำคัญที่สุดสำหรับตัวนี้แล้วนั่นเองนะครับเด็กๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Cid Arcano Unique นะครับโอเคเนาะประมาณนี้กันนะครับถ้าพูดอะไรขัดตกบกพร่องไปนะครับลืมอธิบายอะไรไปขออภัยด้วยแล้วก็ถ้าพูดพูดติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้พันเป็นสไตล์ของช่องนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาพูดถึงตัวละครอีเวนท์ที่ควรหานะครับตั้งแต่กิลกาเมสจนถึง patch ล่าสุดเลยนั่นเองนะครับเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide.